สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ เอ สเปซ มีสุขุมวิท 77 ค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะ เชื่อมต่อกับถนนหลายสายเข้าได้หลายเส้นทางเลยค่ะ อย่างที่โบอยู่ตอนนี้นะคะ เราเดินทางมาจากเส้นทางอ่อนนุช 37/1 ค่ะ แล้วก็อยู่บนถนนนะคะอ่อนนุชค่ะ เชื่อมต่อกับถนนนะคะ ที่จะไปออกเส้นพระโขนงก็ได้ หรือว่าออกเส้นสุขุมวิทก็ได้เหมือนกันค่ะ ที่อยู่แห่งนี้นะคะ อยู่ที่แขวงและเขตสวนหลวงค่ะ กรุงเทพมหานครนี้ เดินทางได้ง่ายสะดวกสบาย แล้วก็อยู่ใกล้กับ BTS อีกด้วยค่ะ ส่วนภายนอกของโครงการนี้นะคะ ก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าจะเป็น MaxValu ค่ะ หรือว่าจะเป็นซีคอนศรีนครินทร์นะคะ ส่วนด้านในคอนโดมิเนียมแห่งนี้ก็น่าอยู่ไม่แพ้กันเลยค่ะคุณผู้ชม อย่างที่โบยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ จะอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ค่ะ และก็ยังมีฟิตเนสให้ลูกบ้านได้มาออกกำลังกายอีกด้วย และความพิเศษของที่นี่เลยค่ะ ที่นี่นะคะเขาเป็นลานจอดรถหรือว่าที่จอดรถค่ะ แบบระบบไฮดรอลิกนั่นเองค่ะ ส่วนบนห้องที่เราจะพาไปชมกันนี้นะคะ ห้องนี้จะอยู่ที่อาคาร B ห้องจะเป็นยังไง น่าอยู่ขนาดไหน ตามขึ้นไปชมกันค่ะ ห้องที่เราพามาชมกันวันนี้นะคะ ห้องนี้จะเป็นอาคารห้องชุดค่ะ จะมี 1 ห้องนอนนะคะ 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องน้ำด้วยกัน ห้องนี้นะคะจะอยู่ห้องเลขที่ 257 ค่ะ อยู่ที่ชั้น 8 นะคะ อาคาร B เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ สำหรับขนาดพื้นที่ในห้องนี้นะคะ จะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 28.54 ตารางเมตรค่ะ เดินเข้ามาปุ๊บนะคะ คุณผู้ชมเราจะเจอกับบริเวณฝั่งซ้ายมือค่ะ ที่เป็นมุมห้องครัว เขาจะมี built-in ชุดห้องครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ชั้นวางด้านบนค่ะ ส่วนฝั่งขวามือค่ะ จะเป็นมุมห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นี่ก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะถัดมาค่ะจะเป็นพื้นที่ area ของห้องนั่งเล่นหรือว่ามุมรับแขกนั่นเองค่ะ มุมนี้พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถวางโซฟาแบบไซส์ขนาดใหญ่ประมาณ 4 ที่นั่งได้ หรือว่าใครจะทำมุมนี้นะคะ วางแบบเป็น sofa bed ก็ได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าอยากจะเปลี่ยนมุมนี้เป็นมุมนั่งเล่นไว้ทำงานก็เหมาะสมเหมือนกันค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะก็จะเป็นพื้นที่นะคะที่คุณสามารถวางทีวี หรือว่าวางตู้โชว์ต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะถัดมาค่ะพื้นที่ของห้องนอนค่ะ ห้องนอนที่นี่เขาจะมีประตูกระจกบานสไลด์นะคะ 3 บานพับแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นค่ะเวลาเปิดออกมานะคะ สามารถเปิดได้กว้างให้ห้องเนี่ยรู้สึกกว้างแล้วก็ไม่อึดอัดด้วยสำหรับพื้นที่ห้องนอนสามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด 6 ฟุตได้ มี built-in ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ที่ติดกันเลยนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของระเบียงห้อง ระเบียงห้องที่นี่นะคะ ก็สามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างไว้ตากผ้าก็ได้เหมือนกันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ เอสเปซ มีสุขุมวิท 77 โดยเริ่มต้นจาก Airport Link หัวหมากขับตรงไปยังถนนศรีนครินทร์ประมาณ 3.1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนสุขุมวิท 77 จากนั้นขับตรงไปอีก 1.2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาขับตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
และที่นี่ค่ะ โครงการ เอสเปซ มีสุขุมวิท 77 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมกันไปแล้วถูกใจกันไหมคะ ห้องที่โบพาไปชมกันวันนี้ ท่านไหนที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ หรือว่าเข้ามาชมสถานที่จริงได้ค่ะ พิมพ์มาหาพวกเราได้เลยค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management หรือที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตจากแจมของเราค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ ครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปชมที่โครงการไหน อย่าลืมติดตามกันค่ะ ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ